ย้อนเวลามาเป็นฮองเฮา กิเลนคู่มังกร นวนิยายเรื่อง ย้อนเวลามาเป็นฮองเฮา กิเลนคู่มังกร นามปากกาผู้แต่ง ฉีหลินเต้าฉือ สำนักพิมพ์ ปทุมวดี แนว นวนิยายรักจีนโบราณ ย้อนเวลา เหนือธรรมชาติ ตีพิมพ์เป็นหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ข้อบังคับทางกฎหมาย นวนิยายเรื่อง ย้อนเวลามาเป็นฮองเฮา กิเลนคู่มังกร ผู้แต่งขอสงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา 15 ภายใต้บังคับมาตรา 9 มาตรา 10 และมาตรา 14 เจ้าของลิขสิทธิ์ย่อมมีสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว คำเตือน นวนิยายเรื่องนี้ ผู้เขียนไม่ขออิงประวัติศาสตร์ เพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับนักอ่านทุกท่าน แต่ในบางตอนอาจจะแทรกความรู้เข้ามาในเนื้อเรื่อง และนวนิยายเรื่องนี้ ตัวละครทุกตัวเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้น ไม่มีอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศจีนอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องภาษาจีน หากในเนื้อเรื่องต้องแทรกเข้ามาแล้ว มีข้อผิดพลาดประการใด ผู้เขียนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉีหลินเต้าฉือ บทนำ วันนี้ฟ้าจะไปไหนหรือเปล่า ไปทานข้าวกับพวกเราไหม ซูฮวาเอ่ยชวนพราวฟ้า หลังจากเลิกเรียน ซูฮวาและพราวฟ้าเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ที่พราวฟ้ามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่นี่ใหม่ๆ ทางมหาวิทยาลัยของประเทศไทยชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้มีพันธสัญญากับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของประเทศจีนว่าต้องส่งนักศึกษามาเรียนที่นี่อย่างน้อยหนึ่งคน แต่ปีของพราวฟ้าผ่านเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ถึง5คนด้วยกัน จึงถูกส่งมาทั้งหมดเพื่อที่จะได้กลับไปทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติของตนเองได้ สรุปก็คือเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ได้ทุนจากมหาวิทยาลัย หญิงสาวเข้ามาในโครงการอัจฉริยภาพด้านศิลปะและการออกแบบ เพราะคณะที่พราวฟ้ากำลังศึกษาอยู่นั่นก็คือ คณะศิลปะและนิเทศศาสตร์ คณะศิลปะและนิเทศศาสตร์ สาขาศิลปะและการออกแบบ เอาไว้วันหลังนะ เรามีธุระพอดี เธอไปกันเถอะ พราวฟ้ามองนาฬิกาแล้วบอกกับซูฮวา ซูฮวาทำท่าอิดออดเล็กน้อย เพราะอยากให้เพื่อนไปด้วย แต่พอนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนสนิท ซูฮวาจึงปล่อยให้เพื่อนเดินจากไป พราวฟ้าเดินมาที่แม่น้ำสำคัญของประเทศ ถ้าหากให้เปรียบกับประเทศไทย แม่น้ำแห่งนี้ก็เทียบเท่ากับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยก็ว่าได้ เสียงลมพัดอ่อนๆ กระทบต้นหญ้าที่ขึ้นตามพื้นบริเวณนั้น ใบไม้ปลิวไสวจากต้นลงสู่พื้น พราวฟ้านั่งย่อลงที่ริมแม่น้ำและโปรยกลีบดอกไม้นานาชนิดลงไป ดอกไม้มีทั้งความหมายดีและความหมายที่น่าเศร้าเคล้าน้ำตา ดอกทิวลิปสีเหลือง ความรักที่ไม่สมหวัง ดอกฟอร์เก็ตมีนอต ความทรงจำดีๆ ที่ไม่มีวันลืม ดอกฮิกันบานะ การจากลาที่ไม่มีวันได้พบกันอีก ดอกบลูบอนเน็ต ความรักแสนเศร้าและการบอกลา ดอกสเตติส ความรู้สึกดีๆ ที่ยังคงอยู่ตลอดไป ดอกทานตะวัน ความรักที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว ดอกแพนซี่ ความคิดถึงและความทรงจำที่ไม่เคยจางหายไป ดอกเดซี่ ความรักที่บริสุทธิ์ ไร้เดียงสา ซื่อสัตย์ ทั้งหมดนี้พราวฟ้าซื้อมาเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ใครคนหนึ่ง ที่เขาไม่มีวันหวนกลับคืน หากนักอ่านคนใดอยากติดตามเรื่องราวต่อ สามารถจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรอรับการแจ้งเตือนคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ